สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับผมมาแล้วครับผมสายบนครับ พ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องเลข สูตรสามสูตรของเพิ่นครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันในคลิปนี้เด้อครับผมแนวทางตัวเลขพ่อขุนสายสี่ สามตัวบนเพิ่นผ้าแตกแล้วครับผมครับวันนี้อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายซีก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็หูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่กันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนสายสี่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ เอามา ตามเช่นเคยครับพ่อสายบนครับ
เอา
สายบน เลขสามสูตรเด้อพ่อเฮ็ดคือเก่านะที่
เอาสไตล์เก่าดีกว่า
ครับพ่อ
เออ
เลขสามสูตร
เอาเลขหลักก่อนเนาะ
ครับพ่อ
เออเลขหลักงวดนี้มี2 3 4 5 6
2 3 4 5 6
เออ วงกลมหาไว้
ครับผม
เด่นหา เลขวิ่งมานี่
วิ่งบน
วิ่งบน เอาหาตัวเดียวเลย
วิ่งบน5ตัวเดียว
FC เพิ่นนี่เน้นๆไปเลย
ครับ
บัดนี้สูตรหนึ่ง
สูตรที่หนึ่ง
2 5 8
2 5 8
สูตรที่สอง
ครับผม
0257
0257
สูตรสาม
สูตรสาม
4579
4579
เลขเนี่ยไอ้ มันเป็นสูตรใหม่หมดเลยเด้พอขัดสูตรใหม่หมดเลย
ครับพ่อ
แต่ว่าสไตล์มันยังเป็นสไตล์สูตรเดิมอยู่ก็คือมีสามตัวแล้วก็สี่ตัว
ครับ
สูตรสองสูตรสามก็มีสี่ตัว
ครับผม
นี่สูตรที่ นี่ใหม่มันยังบ่ทันหลุดเลยเด้
สูตรใหม่ก็ยังบ่หลุดมาพ่อ
แม่นงวดว่าหันติดศูนย์
ครับ
ไอ้เลขหลักพ่อเนี่ยมันมีศูนย์มันบ่ล่ะ
ครับ
เออพ่อผัดไปเน้นสามกับสี่วันนี้ บ่จับศูนย์แต่พ่อไอ้ส่งไปในไลน์ให้เห็นบ่พ่อจับ001เนี่ยนะ
ครับผม
งวดว่าหันน่ะ บัดนี้
001
เอาจับคู่บัดนี้
ครับผม
จับคู่มี05
05
51
51
55
55
75
75
85
85
95
95
จับไปหกหาง
ครับ
ส่วนเลขที่เหลือก็คือบ่จับนี่มันมี13มี1 2 3
ครับผม
4 6พ่อบ่จับ มันเป็นเลขบ่เด่น
ครับ
บ่มันบ่ควรมาสิจับมันบ่ควรสิมาจับคู่ก็หานะ
ครับพ่อ
แต่ว่าเลขงวดนี้วิ่งหาไปเลยเด้อบ่พลาด
วิ่งบน5ครับผม
วิ่งบนหาไปเลย แต่พ่อบ่มั่นใจว่า หาเนี่ยมันสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแต่พ่อว่าคิดว่ามันสิอยู่หลักหน่วยแหละ
ครับ ครับผม
คิดว่ามันสิอยู่หลักหน่วย บัดนี้ เอาสิจับสามตัวให้
3ตัวแล้วพ่อครับผม
ไอ้สามตัว สามตัวนี่หลักร้อยหลักร้อย ของพ่อมีศูนย์ มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดมีเก้า
0579ครับผม
พ่อคิดว่ามันต้องมาตัวหนึ่ง หลักร้อยนะ
ครับ
อ้าว905
905
755
755
975
975
575
575
แล้วก็075
075
เอาตัวนี้ไว้จากตัวเนี่ย585
585ครับผม
แต่995นี่ บ่เอาก็ได้ละตัวนี้
ครับ
ถามว่าเก้ามันเรียนบ่มันก็เรียนอยู่แต่ว่าหากบ่ค่อยมักมัน <laughs> บ่ค่อยมักเก้างวดนี้
ครับผม พอมักหาครับผม
บัดนี้ เลขวินกันงวดนี้นะ
ครับ
เอาเลขวินกันเด้อ เลขวินมาสองตัว
ครับผม
7145
7145
เลขอยู่นี่คือว่ามันสิมาสองตัว
อันนี้บนมาพอนี่
บน เลขวินตัวเนี่ยคือว่ามันสิมาสองตัว
71 ครับ
คันมาสองตัวนี่มันสิออกได้อยู่75กับ55เด้
ครับ75กับ55
เลขเบิ้ลมาออก55เลยเด้
ครับผม
แต่เลขเบิ้ลมาออก55เลย
โอ้
ออก755เลยเลข มันเสียวแต่ตัวเก่าล่ะมาออก
ครับ
บัดนี้ เอาเลขล่าง
เลขล่างครับพ่อ
เลขล่าง ล่างวิ่ง9
วิ่ง9
วิ่ง9ตัวเดียว
ครับ
เอาจับคู่บ่จับคู่เอา
จับคู่ล่าง
จับคู่มันสี่หาง
ครับ
59
59
39
39
89
89
49
49
มีอยู่สำนี่แหละ
ครับ
จับคู่มัน อีกจับคู่มัน ไอตัวที่สิมาจับว่าเก่ามีอยู่3 3 4 5 8
ครับผม
มันจะ
3 4 5 8นี่นะครับ
มาจับคู่ วันนี้
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวเน้น3ตัวเด้อ
ครับพ่อ
ไอ ขีดเส้นใต้ไว้ เน้น755
755
975
975
แล้วก็575
575
เน้น3ตัวนี้
ครับ สองตัวแล้วพ่อ
สองตัวเน้น75กับ55เด้อ
ครับ75กับ55
ตัวนั้นที่เหลือมันเป็นตัวรองมัน ตัวกันมันซื่อๆ เลขถ้างวดนี้ถ้าหวยบ่ออก75หวยก็ออก55เบิดเลย
โอ้ครับผม ไม่75ก็55ได้ครับพี่น้องครับ หาชนหลายสำนักครับโอ้หลายเซียน
ครับ หานี่มันเลขมันเด่นหมดแทบจะทุกสูตรอ่ะ
ครับ
บัดนี้โตสูตรที่โตสูตรประกบมันอ่ะ มันเป็นมันบ่มีหา มันก็เลยมันควรสิมาจับคู่กับหานะ
ครับ ไม่ 75กับ 55
แต่ว่าหา มันติดแทบทุกสูตรอ่ะ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่ง
แต่ว่าเลข หลักนี่ เลขหลักนี่อย่าทิ่มเด้อ
2 3ครับผม4
ผู้ใด
5 6
ซื้อเลขบ่มีอยู่ในหาตัวนี่บ่ถือเลขเด้
โอ้ครับ
มีบ่ลองหาเห็นบ่มีเอียงอ่ะ0 0 2บ่0 2 3 4 5บ่ งวดว่า มันก็ติดศูนย์
ครับ
ศูนย์ โอ้ ว่างั้น 0 1 2 3 4
0 1 2 3 4 ครับผม
งวดว่างั้นออก 00 เห็นบ่
ครับ
มันออกนำกัน
มันออกเบิ้ลเนาะพ่อ
งวดนี้นอกเหนือจาก 55 แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ถ้ามันบ่แม่น 55 นี่ หวยสิจับคู่ก็ 789 เด้อ 78901 นี่
7890
เออ 78901 นี่มันสิไปจับคู่กับ 55 กับ 5 ถ้ามันบ่ออก 55 เด้นี่
ครับ
เออ 78901 นี่ สูตรนี่มันจะต้องไปจับคู่กับตัวนี้ มันก็เลยติดเลขว่า ติดเลขหกหาง
ครับ
อยู่ในนี่ พอบ่กล้าตัดมันออก ย่านมันหลุด <laughs> ย่านมันลอยออกนะ
ครับผม
เออ เฉพาะมั่นใจอะ เลขวันนี้ จังไหน 5 ก็มา
ครับ นี่แหละครับผม เอาประมาณนี้นะพ่อเนาะ ครับผม 9มาเชียร์กะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ บัดนี้
ครับผม
ขอบพระคุณพ่อขุนสายสี่ครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อครับพ่อ 16 กุมภาพันธ์ ขอให้แตกสามตัวครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ พ่อขุนสายสี่ครับพี่น้อง หลายท่านกะรอคอยครับผม เลขตั้งหลักของเพิ่นครับ เอาเลขหลักไปก่อนเด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่าห้าตัวนี้ไม่มี บ่ถืกเลขบนครับพี่น้องเนาะ 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 เน้นไปที่ 5 เด้อครับผม เน้นไปที่ 5 ครับ วิ่งบน 5 ครับพี่น้องเนาะ สูตรที่ 1 2 5 8 สูตรที่ 2 0 2 5 7 สูตรที่ 3 4 5 7 9 สองตัวบน 05 51 55 75 85 และ 95 ครับ เน้น 55 และ 75 พ่อมักสองคู่นี้ครับพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ออก 75 ก็สิออกเบิ้ล 55 ครับผม หลักร้อย 0579 ครับผม สามตัวบน 905 755 ครับผม 975 575 075 585 ครับผม เน้นไปที่ 755 975 และ 575 เลขมาครบสองตัวบน พ่อให้ก็คือ 7145 ครับผม เลขวินกันเด้อครับพี่น้อง 7145 มาที่เลขล่างครับผม วิ่งล่าง 9 สองตัวล่าง 59 39 89 และ 49 ครับผม เอา 5 มาแรงครับพี่น้องเนาะ บนครับ ท้ายคลิปนี้9มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกัน กับแนวทางตัวเลขที่9มาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องที่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ